เราพูดถึงกี้เนี่ยมันวิ่งไปที่
นี่คือความมหัศจรรย์ของการฝังเข็ม
มหัศจรรย์ครับ
นะคะอันนี้ก็คือให้ดูเป็นตัวอย่าง ว่าแต่ละจุดทั่วร่างของเรามีอะไรบ้างแล้วมันก็มันเกิดขึ้นได้ค่ะอันนี้คุณผู้ชมเองต้องลองและพิสูจน์ดูนะคะว่าการจิ้มแต่ละจุดมันส่งผลอะไรกับอีกจุดหนึ่งเอ๊ะถ้าเกิดโบพูดอย่างนี้เทียบง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่เคยฝังเข็มนึกถึงการนวดได้ไหมคะเช่นการนวดฝ่าเท้าแล้วเรารู้สึกผ่อนคลายไปที่
ครับ อ๋อ อันนั้นในระดับหนึ่งมันมันจะมีสามโลก
ร่างกาย ค่ะ
สามโลกนะฮะหมอไม่ได้พูดเองนะแต่วัยรุ่นก็มาพูดนะสามโลกก็คือชั้นมนุษย์
ค่ะ ค่ะ
ชั้นดินแล้วก็ชั้นฟ้า
ทำไมคะสามโลกนี้
สามโลกนะฮะก็คือการนวดเนี่ยมันได้แค่ผิวๆไงมันเป็นชั้นมนุษย์
อ๋อ
แต่ถ้าเราต้องการชั้นฟ้าชั้นฟ้าเดี๋ยวหมอมีอีกเทคนิคหนึ่งนะฝังเข็มให้ได้สามโลก
ค่ะ ค่ะ
นะ
ก็คือทำให้มันได้ถึง
โลกมนุษย์โลกดินโลกฟ้าด้วยนะมันมีเทคนิคหนึ่งตรงนั้นนะงั้นการนวดมันได้ได้ผิวๆไง คือการนวดเนี่ยมาจากเรามาจากอินเดียเป็นศาสตร์อายุรเวทจากอินเดียถูกไหมฮะ
ค่ะ
อินเดียมาจากจีนนะฮะก็คือแพทย์จีนเรื่องฝังเข็ม
อืม ก็วนกันมาอีกกลับไปที่จีนอีก
วนกันมาอีกกลับไปที่จีนอีกเพราะจีนมันดั้งเดิมกว่าทางจีนเรียกว่าทุยหนา
ค่ะ
ทุยหนาคือนวดจีนใช่
ไอเรื่องการนวดอะไรอย่างนี้นะคะ
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราดูนะคะเมื่อกี้เราเห็นละจุดที่วิ่งกันไปอย่างที่บอกว่าเรื่องของหน้าหวานเนี่ยมันไปกระทบกับเรื่องของม้ามแล้วก็ไปอยู่ในธาตุของดินม้ามกับกระเพาะ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะคนนี้คือใครคะคุณหมอคะ
อย่างคนนี้ม้ามพองฮะ ม้ามพองครับม้าม
คุณหมอทราบได้ยังไงว่าม้ามพร่อง
ม้ามพองคือต้องดูลิ้นอย่างที่เราบอกทีนี้ลิ้นหมอไม่ได้ถ่ายมาเราดูที่ผิว ดูที่ผิวเนี่ยคนที่เป็นสิวเนี่ยส่วนใหญ่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์คือม้ามพองฮะ ม้ามพองคือมีเรื่องความชื้นม้ามจากกี้นี้ได้ดูรายการเห็นไหมม้ามเกี่ยวความร้อนเกี่ยวความชื้นซึ่งเมืองไทยเนี่ยร้อนชื้น
อืม
ถ้าคนม้ามพองส่วนใหญ่สิวขึ้นนะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์สิวกับฝ้าจะขึ้น
อืม
นะครับ
ค่ะ
คนนี้ม้ามพองนะฮะ
เขาก็เลยมา
พอหนึ่งเดือนเป็นอย่างนี้
อันนี้เดือนหนึ่งเหรอคุณหมอแค่เดือนเดียว
หนึ่งเดือนครับ แค่เดือนเดียวฮะพอทำไปปุ๊บ
โอ้โห
อันนี้เป็นกระจกที่คลินิกนะฮะเห็น background กี้เนี่ยฮะ
เห็นเห็นมือแล้วทราบเลยว่าอาจจะกำลังถ่ายถ่ายรูปคุณหมออยู่
เขาถ่าย เขาถ่ายใช่ รอหมอทำอีกเคสหนึ่งฮะเป็นไฮโซมาทำไปทั้งตัวฮะประมาณสามชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
นะครับอ่ะเดี๋ยวดูดู before อีกทีหนึ่ง เห็นไหมฮะ
คือด้วย before เนี่ยจะเห็นชัดเจนว่าที่น่าจะมี
เห็นไหมมีกะ กะฝ้าสิวครบเลยนะฮะ
กระ ค่ะ ก็อาจจะทำให้หน้าในนี้แหละดูมีปัญหา
นะฮะ ครับ
แต่ว่าหนึ่งเดือนผ่านไปคุณผู้ชมดูให้ดี
นะ หนึ่งเดือนผ่านไปนะครับ
คุณหมอบอกไม่ได้มีแค่รูปหนึ่งเดือนผ่านไปนะคุณผู้ชมอันนี้ปัจจุบันเลยไหมคะ
อ่า อันนี้ตอนที่ทำนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวลองดูปัจจุบัน
เนี่ยครับ
โอ้โห
สักสองเดือนผ่านไปครับเขาก็มาลง Facebook หมอเลยฮะดีใจมาก
อันนี้คือคอร์สหน้าหวานที่ว่าเอาไว้
ฝังเข็มหน้าหวานครับ ฝังเข็มหน้าหวาน
ทำกี่ครั้งคะคุณหมอ
ครั้งเดียวฮะเราไม่ได้เจอกันอีกครับประมาณปีนึงคนเนี้ย
ปีหนึ่งแล้วกลับมาเจอกันได้ขนาดนี้
เจอใน Facebook ด้วย <laughs> ไม่ไม่ได้มาที่คลินิก
ค่ะ
เขาก็หมอจะทุกครั้งที่มาหมอจะวิเคราะห์แล้วก็สอนให้เขาดูแลตัวเองเสมอเราเราไม่มีวิธีว่ามาเลี้ยงไข้ไม่มีให้คุณดูแลว่ายังไงยังไงแล้วมีปัญหายังไงโทรมาแล้วก็ใช้หน้าหวานต่อเนื่องใช้อะไรพวกนี้
อ๋อ เจอคุณหมอครั้งเดียวอ่ะคุณผู้ชมฝังเข็มหน้าหวานแล้วก็กลับบ้านไปเจออีกทีหนึ่งปีหนึ่ง
ครับ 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 ปีหนึ่งฮะ
ที่เหมือนที่คุณหมอพงศธรพูดเสมอๆว่าการฝังเข็มอาจจะทำครั้งเดียวแต่จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนคุณหมอพงศธรฝังชิปตัวเอง
กลับบ้านไป
กลับไปฝังทุกวัน
กลับบ้านไปด้วย กลับบ้านไปด้วยเขานอนอยู่หมอก็ยังฝังเข็มให้อยู่
นี่คือความมหัศจรรย์จริง
นะเข็มไหมเดี๋ยวดูไหมดูวิธีทำนิดนึงไหม
ๆมาเลยค่ะ
สักจุดหนึ่งนะ
เอาเลยค่ะคุณหมอ
หนึ่งจุดได้ทั้งเส้นนะครับหลักการเข็มไหมคือหนึ่งจุดได้ทั้งเส้นเดี๋ยวดูนะเป็นวิดีโอนะครับ
อืม อันนี้สำหรับใครที่สนใจเรื่องหน้าหวานนะคะแต่เรื่องอื่นก็ได้นี่ค่ะ
ลองดูสักนิดหนึ่ง
คุณหมออธิบายได้เลยค่ะเป็น
นะครับเนี่ยเราใช้จุดต้าอิงนะฮะที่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 ดูในแอนิเมชันกี้เนี่ยนะฮะเราแทงเข้าไปเห็นไหม
ค่ะ มันเป็นลักษณะเหมือนเข็มไหมเหรอคะ
ใช่ฮะเป็นเป็นเข็มไหมไม่ใช่ร้อยไหมนะครับ
ค่ะ
เป็นเป็นเข็มที่มาจากเกาหลีนะฮะแล้วว่าหมอเกาหลีเนี่ยไปเรียนฝังเข็มมาคุณปัว
อืม
แล้วเขาพัฒนาเทคนิคนี้ขึ้นมาให้เรา
แล้วแล้วมันต่างจากการร้อยไหมยังไงคุณหมอ
ถ้าร้อยไหมเนี่ยเป็นของแผนปัจจุบันเขาจะใช้เยอะ
ค่ะ
ใช้สั้นๆแล้วเยอะมาก เจ็ดสิบแปดสิบ เส้นยังมีเลยนะแต่เราใช้ไม่กี่เส้นเอง
อื ม อันนี้ก็คือแค่เส้นเดียวที่คุณหมอพูดเอาไว้
นี่ฮะเส้นหนึ่งแต่มันได้เป็นสิบสิบจุดไง
เมื่อกี้ที่ฝังปื๊ดเส้นหนึ่งที่ว่านี่หลายจุดโดนไปแล้ว
ครับ ได้หลายๆจุดครับได้เป็นสิบสิบจุดครับ
ก็คือความแตกต่าง
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าใครที่อาจจะได้ยินเรื่องของเอ่อศึกษาด้านของการร้อยไหมมาก่อนนะคะวันนี้
ครับ
อย่างที่คุณหมอพงศธรว่าเอาไว้เนี่ยจริงๆแล้วเรื่องของศาสตร์การร้อยไหมก็เป็นพัฒนาการมาอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องครับ
ของการฝังเข็มเหมือนกัน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะ
อยากดู อีกคนหนึ่งไหม
มีมีเอาอีกเอาอีกคุณหมออยากเห็นอยากเห็น
อีกคนหนึ่งหน้าหน้าคนนี้คุ้นมากเลยหน้าคนนี้คุ้นมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยคุณหมอ
คุ้นไหมหน้าคนนี้คุ้นไหมฮะ
เหมือนคุณหมอเลยนะคะพี่อันนี้พี่ชายหรือน้องชายคะ
นะฮะหมอแทงตัวเองครับ
คุณหมอทำอะไรคุณหมอทำอะไร
เหมือนกันครับต้องเวลาเราได้เข็มมาได้อะไรหมอจัดการตัวเองหมดฮะไม่ต้องห่วงครับ
ค่ะ คุณหมอก็
นะฮะ
จิ้มค้างไว้
จิ้มค้างไว้อะ
ลักษณะ
คือหมอหมอมีปัญหาม้ามพองเหมือนกัน
อ
นะคืรับม้ามพองเหมือนกัน
ม
เห็นไหมฮะ
ค่ะ ก็มีการเก็บเอาไว้นะคะ
นะฮะเยอะครับ
หลายจุดเหมือนกันนะคะคุณหมอ
หลายจุดนะทำเยอะแยะเลยฮะ
ค่ะ
คือฝังเข็มเนี่ยคุณปวดมันมันดีอ่ะหมอว่าดีอ่ะมันปลอดภัย
คุณหมอพูดถึงกรณีประสบการณ์ตรงที่คุณหมออย่างคุณหมอเองเนี่ยก็ฝังตัวเอง
อืมเนี่ยดูเลย เป็นวิดีโอเลย
อันนี้คือทำงานอยู่ในออฟฟิศก็
นะสักปี สักปีหนึ่งที่ผ่านมาตอนนี้คลินิกเรากำลังปรับปรุงนะฮะ
ค่ะ
เข้าเลยฮะไม่เจ็บครับไม่เจ็บไม่ต้องห่วง นะยาชาหมอก็ไม่ใช้เห็นไหมแต่ถ้าคนไข้มาเนี่ยเรามีสเปรย์ยาชามียาชาครีมมีการ block nerve ของแพทย์แผนปัจจุบันอะไรพวกนี้ก็ทำได้หมด
เคยเห็นเข็มคุณหมอแล้วเหมือนกันมันจะบางและเล็กเล็กมาก
บางมากใช่ใช่ครับทำตาหวานได้เดี๋ยววันไหนพูดตาหวานให้ฟัง
ได้เลยแต่เดี๋ยวนี้หน้าหวานก่อนเนาะ
นะทำเรื่องตาหวานได้ หมอดูอยู่ที่บ้านเห็นตาตี่กันหลายคนเลยนะฮะ <laughs> ไม่ค่อยมีใครทำตาหวานกันนะฮะ
ค่ะ เอาล่ะคุณหมอบอกความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงหรือว่าสิ่งที่ประสบการณ์ตรงเจอได้ไหมคะ
ก็ คอร์สคอร์สตอนนี้เราด้วยด้วยเรามีหลายคอร์สนะนะครับแล้วก็หมอดีใจที่คนไข้หลายคนมาซื้อคอร์สสอง นะครับอย่างเช่นล่าสุดนี้ก็มีคุณแม่คนหนึ่งอายุเจ็ดสิบมาจากเชียงใหม่นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แฟนรายการ Health Plus เนี่ยฮะ ซื้อไปร้านหนึ่งคอร์สคอร์ส up หน้าเด็กตอนนั้นนะฮะ
คือครั้งแรกทำหน้าเด็กก่อนเจ็ดสิบทำหน้าเด็ก
อัพหน้าเด็ก ใช่ทำหน้าเด็ก
ย้อนวัยไปได้กี่ปีคะคุณหมอ
ประมาณสิบ
โอ้โห
สิบต่อคอร์สนะฮะประมาณสิบปีฮะ
ค่ะ แล้วยังไงคะมาต่อ
อีกเดือนหนึ่ง ให้คุณลูกมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้วันแม่นะหมอพูดได้นะเกี่ยวกับแม่นะ
ได้ได้ได้
บอกน่ารักอะคนไข้น่ารักพาคุณแม่มาอีกคนนึงเป็นอาจารย์
ค่ะ เออ ค่ะ
เป็นด็อกเตอร์ด้วยนะเป็นอาจารย์ที่ เอ แบค นะครับก็พาพาคุณแม่มา มาทำเรื่องผมงอกมาทำให้ผมดำเรื่องผมร่วงอะไรพวกนี้แล้วเขามีปัญหาเลือดพร่องเจ็ดสิบฮะเราก็ทำเรื่องสุขภาพเสริมเข้าไป
ค่ะ อื
นะน่ารักมากฮะเราก็มาซื้อคอร์สสองคอร์สสามกันพาญาติผู้ใหญ่มาพาลูกมามีพวก
ม
ไอ คิว อะไรพวกนี้ฮะ
ค่ะ
นะครับ
นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามีอีกหลายเคสไหมคะมีท่าน ไหนที่คุณหมออยากให้คุณอยากให้เห็นนะคะที่เปรียบเทียบสำหรับใครที่เคยทำโดยเฉพาะเรื่องของหน้าหวาน
อ่า อ่ะดูนี่เลยที่แหมหมอกะว่าจะไปปล่อยพรุ่งนี้นะ
ไม่ได้คุณหมอเอามาในนี้ก่อนเอามาในนี้ก่อน
รายการหมอนะอันนี้เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเนี่ยเพิ่งเพิ่งถ่ายวันที่เจ็ดเมื่อ
คือท่านเดียวกัน
ท่านเดียวกันนะประมาณหนึ่งเดือนเกือบหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
เพราะนี่ก็ลงวันที่ไว้ให้
เกือบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาครับ
อืมเดือนที่แล้ว
สิบหก นะฮะ
นี่คือเรื่องหน้าหวานเหมือนกัน
ใช่ครับเรื่องหน้าหวานแล้วอัพหน้าเด็ก
มันมันมีมันมีความแตกต่างคุณหมอแต่ต้องให้คุณหมอเล่าหน่อยว่ามันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมาดูรูปนี้กันแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราขอรับสายก่อนนะคะคุณชัยค่ะสวัสดีค่
ครับ อืม ได้ครับได้ครับ
สวัสดีครับผม
ะ คุณชัยนะคะเชิญเลยค่ะอยู่กับคุณหมอพงศธร
ครับผม ครับผมจะถามนิดนึงคุณหมอนิดนึงครับว่าถ้าหน้าเป็นพวกหลุมสิวครับ
โอ้
เป็นแบบเป็นมันอ่านเกือบมายี่สิบกว่าปีแล้วครับจะรักษาหายไหมครับหมอ
ดีมาก ดีมาก ดีมากครับเป็นคำถามที่สุดยอดมาก หมอเจอคนไข้ก่อนก่อนเรียนฝังเข็มนะหลุมสิวเนี่ยก็คือเลเซอร์
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปเลเซอร์ไปเลเซอร์หมดกัน
จนมันเกิดหลุม
หลายแสนนะหมดหลายแสนใช้ฝังเข็มครับทำได้เดี๋ยวคุณชัยติดต่อเข้ามา
ครับ
เดี๋ยวดูแลให้เป็นกรณีพิเศษเลยทำได้แล้วได้ผลดีด้วย
อืม
หารูปหน่อยไหม
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณหมอให้ดูรูปนิดนึง
หารูปหน่อยมา
ครับผม
หลุมสิวดีฮะแล้วมันมันต้องมีเทคนิคนะการเตรียมเตรียมสภาพผิวนะไม่ไม่ใช่ว่าทำปุ๊บคุณมาปั๊บไม่ใช่
ค่ะ อืมอืม
นะต้องต้องต้องค่อยๆมาค่อยๆมา
อืมอืม
หมอหมอทำเยอะนะฮะทำเยอะ
แล้วอย่างคุณชัยตอนนี้คือปัญหาคือเป็นเป็นหลุมสิวที่หน้าเองใช่ไหมคะ
หลุมสิวครับผมคือจะเป็นหลุมสิวตรงช่วงประมาณตรงเอ่อข้างๆแก้มแล้วก็ตรง
ค่ะ
ตรงคิ้วตรงนี้จะเยอะครับผม
อืมแล้วมีเรื่องอาการอักเสบอุดตันอะไรด้วยไหมคะ
อ๋อมีครับอืมสิวอุดตันด้วยครับ
ค่ะ แปลว่ารักษามานานแล้วด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ไม่เคยไม่เคยไม่ไม่รักษาครับเพราะว่ากลัวเรื่องเลเซอร์ก็เลยไม่ไม่กล้าทำ
ทายาไหมคะ
อ๋อครับผมก็คือทาเหมือนกับทาครีมทั่วไปครับอืม
แต่มันก็ยังก็ยังมันไม่ได้ดีขึ้น
ยังมีอยู่ครับผมใช่อืม
ใช่ไหมคะอยากให้ลองจังเลยศาสตร์ฝังเข็ม
อายุเท่าไหร่ครับคุณชัยครับ
สี่สิบสามครับ
สี่สิบสามนะหน้ามันไหม
หน้ามันครับผม
หน้ามันนะฮะแล้วเป็นคนผิวยังไงฮะ
คือผิวแพ้ด้วยครับเวลาใช้
แพ้ง่าย
อะไรพวกครีมกันแดดก็จะแบบแดงๆนิดนึงอะไรเนี้ย
อ๋อผิวแพ้ง่าย
มือใช้ใช้อะไรก็ไม่ค่อยได้
โอ
ครับผมจะแพ้ง่าย
้
อย่างเคสคนผิวแพ้ง่ายมีอะไรกระตุ้นช่วยไหมคะ
ส่วนส่วนใหญ่แพ้ง่ายนะคุณปัวถ้า ถ้าแพ้ง่ายส่วนใหญ่ผิวแห้งนะ
อืม
อันเนี้ยหมอว่าจะต้องมีอะไรข้างในแน่ๆเลยเกี่ยวข้างในสุขภาพข้างใน
ครับผม
ต้องมาเช็ค
ต้องเช็คดูลิ้นเนี่ยฮะนะครับแล้วก็สี่สิบสามปกติสิวไม่ค่อยมีปัญหาถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
อันนี้แสดงว่าร่างกายเขาป่วยอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับเดี๋ยว
บางทีไปแก้ให้ตรงจุดน่าจะดีกว่า
ใช่เดี๋ยวนัดเข้ามาเดี๋ยวนัดเข้ามาแล้วเดี๋ยวหมอดูเป็นพิเศษและจัดคอร์สให้เป็นกรณีพิเศษนะครับ
ครับผม
อืม
การสิวนะสิวนี่ต้องหยุดสิว
คุณหมอ คุณหมอถามเลยครับไอ้ตัวนี้นี่ค่าใช้จ่ายเป็นราคามันสูงไหมครับคุณหมอ
ก็ราคาประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น หมอพูดกลางๆนะครับแล้วก็พยายามให้มันอยู่ในคอร์สพยายามให้อยู่ในคอร์สนี้นะ
อ๋อ ต่อต่อคอร์สใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
ครับรวมยารวมอะไรด้วยแล้วแต่อาการ สามถึงห้าหมื่น
ครับผม
คือต้องบอกคุณชัยอย่างนี้ค่ะจริงๆเดี๋ยวโทรศัพท์เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ให้แล้วคุณชัยลองนัดคิวให้คุณหมอตรวจสุขภาพก่อนเพราะคุณหมอบอกแล้วว่ามันน่าจะมีอะไรผิดปกติหรือเปล่ามันต้องดูในส่วนของลิ้นดูหยินดูหยางดูจุดเตอร์ชี่ต่างๆนะคะ
ได้ได้ ผิดปกติครับ ใช่ดูหยินดูหยางครับ ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวตรงนั้นคุณหมอจัดการให้บอกเลยมาจากรายการ
ครับ
Club Beauty นะคะ
ได้ครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ครับผม
ค่ะ
แผลเป็นนะดูแผลเป็นนิดนึงขอขอคอมด้วยครับ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวดูที่คุณหมอให้ดู
นะอัน คนเนี้ยคนนี้เป็นนักเรียนอยู่ที่อังกฤษนะหมอเตรียมสภาพผิวก่อนนะเตรียมสภาพผิวก่อน
ค่ะ จมูกเป็นอะไรอะคุณหมอ
เป็นแผลเป็นฮะ
อ่ะอันนี้เหรอคะที่เป็นจุดใหญ่อย่างนี้เลยเหรอคะ
นะเป็นแผลเป็นเนี่ยฮะใช่หมอเตรียมสภาพผิวก่อน
โอ้หลุมลึกมากเลยอะ
นะฮะ มีสองที่ฮะ
อ๋อ
มีสองที่เป็นแผลเป็นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ประมาณทำไปทำไปห้าวันเห็นไหมฮะห้าวัน
ค่ะ ค่ะ
ห้าวันหายเลย
ห้าวัน
ห้าวันฮะคือหมอต้องถ่ายตอนห้าวันเพราะเขาต้องบินกลับอังกฤษฮะ
เอ้ยแผลเมื่อกี้เมื่อกี้เราเห็นชัดเจนมากตรงหน้าผากนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกรูปอีก
ใช่ ใช่ครับ แล้วที่ที่จมูกห้าวัน
เมื่อกี้ใหญ่มากเลยนะ
ที่นี้ใหญ่มากครับใช่
ค่ะเดี๋ยวให้คุณหมอดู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 ย้อนย้อนไปนิดนึง
ดูอีกทีฮะ ดูย้อนอีกทีเห็นไหมฮะ
นี่คือหลุมลึกลึกจริงๆคุณผู้ชมต้องดูที่หน้าจอแบบ
ลึกฮะ ครับ
ลึกมากอ่ะไม่น่าเชื่อมันฟูแล้วเติมขึ้นมาได้
เติมขึ้นมาได้ครับ
อันนี้ฝังเข็มเหมือนกัน
ใช้ฝังเข็มครับแล้วเตรียมสภาพผิวครับ
ค่ะ
ใช้ใช้ศาสตร์ผสมผสานฮะจากใช้ยาด้วยใช้กระตุ้นผิวด้วยใช้วิตเรื่องวิตามินทางด้านการชะลอวัยด้วยหมดดึงดึงขึ้นมาให้หมดมันจะได้ไว
อืม แล้วใครที่มีลักษณะเป็นอย่างนี้หลายๆจุดก็สามารถช่วยได้เหมือนกันไหมคะ
ก็ค่อยๆทำไปฮะพวกนี้พวกนี้งานฝีมือ
ค่ะ
มันไม่ใช่แบบมาถึงให้เด็กไปเลเซอร์ไม่ใช่นะฮะหมอค่อยๆทำทีละจุดถ้ามีเยอะเนี่ยหมอต้องนัดนัดมาหลายๆนัดนะฮะไม่งั้นหมอหน้ามืดฮะถ้ามีเยอะค่อยๆทำไปทีละจุดฝังไปทีละจุดก็มันมีเทคนิคการเข้าเข็มพิเศษของเขา
อืม ค่ะ
ทำได้ครับ
เอาละค่ะนี่แหละก็นะคือความมหัศจรรย์ของการฝังเข็มที่เราก็บางคนอาจจะเพิ่งเคยทราบว่ามันทำได้ขนาดนี้แล้วจริงๆแล้วก็รวมถึงเรื่องหน้าหวานด้วยวันนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะอยากแนะนำว่าให้จดเบอร์โทรศัพท์ค่ะโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าจองคิวคุณหมอกันก่อนเพราะว่าหนึ่งวันคุณหมอบอกว่ารับ
สามคนครับ
สามเองเหรอคุณหมอ
เหนื่อย
จะบอกว่าห้าสามเหลือสามคน
สามครับ เหนื่อยครับเหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยครับเพราะมันต้องทีละจุดทีละจุดทีละจุดแล้วแล้วห้ามเร่งหมอนะ
เร่งไม่ได้ด้วย
ถ้าคุณจะมีธุระคุณไปทำธุระก่อนนะฮะ
เอาวันที่คุณว่างจริงๆแล้วนัดกันเข้ามา
หมอต้อง รวบรวมพลังแล้วนั่งนิ่งๆค่อยๆเข้าทีละจุดทีละจุดมันเป็นงานฝีมือจริงๆหมอรับได้วันละสามคนนะฮะแต่ว่าคอร์สนี่หมอให้ห้าคน
ค่ะ อ๋อ
หมอให้ห้าคนเดี๋ยวต้องแบ่งไปทาง Dr.Slim บ้าง <laughs> นะครับ
เออนะคะเอาล่ะรีบจดเลยค่ะเบอร์โทรศัพท์ค่ะนะคะเดี๋ยวปัวย้ำให้ค่ะเดี๋ยวรอขึ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะนะคะที่จะให้ใช้ในการติดต่อและพูดคุยสำหรับคอร์สที่ว่าคือเรื่องของคอร์สหน้าหวานที่คลินิกของคุณหมอพงศธรค่ะ เบอร์ค่ะ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า นะคะ แล้วก็อีกเบอร์ก็คือ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สอง ถึง สาม
สามเบอร์เบอร์สามเนี่ยหมอรับเอง
ค่ะ อ
แล้วก็เบอืร์สี่สองมีไลน์ด้วย
ม อ
<laughs> นะครับ
ืม
นะครับ
นี่นะอ่ะโทรเข้ามาคุยกันก่อน
แล้วเข้าไป Facebook ได้นะ Facebook กับเว็บไซต์เข้าไปที่กี้นี้ขึ้นให้แล้วเนี่ยฮะ
ฝากได้เลยค่ะคุณหมอ
Facebook ดรพงศธรนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ด้วย
นะครับ
ดับเบิลยูดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดอท ดรพงศธร ดอท คอม ค่ะ
ครับ
ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของการฝังเข็มที่ไม่ใช่ธรรมดา เพราะเรานำมารวมกับความงามแล้วถ้าเกิดใครอยากจะปรับหน้าให้ดูหวานขึ้น
ครับ
ต้องตัวนี้เลยและโปรโมชั่นดีๆวันนี้ราคาพิเศษค่ะ
ครับ ถูกมากครับ
เราให้ทั้งคอร์สที่ทำให้คุณหน้าหวานได้
หน้าหวานครับเข้าจุดหน้าหวาน
นะคะอยู่ที่สี่หมื่นห้าพัน บาท
ใช่ครับหรือว่าคนงบน้อยงบน้อยเราก็มีคอร์สแบบมินิ
ค่ะ เล็กๆก่อนก่อน
มินิเล็กๆก่อนนะแถมหน้าหวานแต่เป็นหน้าหวานชุดเล็กนะฮะ
ค่ะ
ก็ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบ ครับ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบ
ติดใจอยากหน้าหวานเพิ่มเติม
หน้าหวานเพิ่มค่อยไปเพิ่มทำตาหวานทำไมค่อยว่ากัน
ค่ะ
นะครับ
หรือว่าจะจูงมือคุณแม่มาในเดือนสิงหาวันแม่แบบนี้
คุณแม่มาในวันแม่เดือนสิงหาก็เดี๋ยวพิเศษให้อยู่แล้ว
วันแม่คุณหมอปิดไหมคะคลินิก
ปิดครับปิดปิดฮะ
อย่างนี้ต้องจองกันก่อนแล้วล่ะ
ต้องจองกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวถ้าอยากดูคลิปเด็ดๆนะคลิปเด็ดๆมีตาหวานมีเรื่องเก็บเหนียงมีเรื่องฝังเข็มย่อกระเพาะเดี๋ยวเราจะค่อยๆมาปล่อยให้ให้ท่านผู้ชมได้ดูของหมอประจำวันพฤหัส
ค่ะ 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 อ๋อ ไปประจำในรายการของเราในวันพฤหัสที่เจอกัน
เนี่ยคลับบิวตี้เนี่ยก็คือวันพฤหัสนะครับก็เวลาเท่าไหร่แปดโมง
แปดโมงสี่สิบห้าถึงเก้าโมงสี่สิบห้าค่ะเมื่อ
สี่สิบห้า เก้าโมงแล้วอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเป็นมีเทปนะรีรัน
ค่ะ เดี๋ยวเรามาว่ากันว่าอาทิตย์หน้ามีเรื่องราวอะไรมาพูดคุยกันแต่เมื่อกี้นี้ปัวบอกเป็นราคาที่มีลดกว่านั้นอีกสำหรับ
อะไรครับ ได้ครับ ครับ
Club Beauty เรายังบอกราคากันไม่หมดนะคะ
ฮะฮะ
สี่หมื่นห้าพัน บาทหน้าหวานจัดไปเลยทั้งหน้าเป็นคอร์สใหญ่นะคะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้ในโปรโมชั่นตรงนี้คุณหมอบอกว่ารับแค่
ครับ
ห้า ท่านเท่านั้น
ครับ
อยู่ที่ สามหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบ
สองพัน
บาท
ครับ
ทีมงานบอกไม่พอค่ะนะคะทีมงานบอกเลยว่ามีแถมตัวยาหน้าหวานให้กลับบ้านไปด้วย ซึ่งยาตัวนี้ก็สามารถทำให้เพิ่มประสิทธิภาพ การเห็นผลของการหน้าหวานได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ชัดเจนยิ่งขึ้นไปด้วยค่ะ
ครับ
ทำหน้าหวานหนึ่งครั้งอยู่ได้กี่ปีคะ
โอ้โหคุณปัวเนี่ยเสน่ห์ของการฝังเข็มนะมันมาจากข้างในแล้วเป็นเนื้อเราจริงๆเราจะไม่เหมือนพวกโบท็อกฟิลเลอร์ที่มันมีอายุว่าหกเดือนแปดเดือนปีหนึ่งไม่ใช่อันนี้เป็นเนื้อเราจริงๆเราก็ถ้าเราดูแลอยู่กับเราตลอดดูแลดีๆฮะอยู่กับเราตลอดครับ
ค่ะ อื ม ถ้าอย่างนี้ถือว่าคุ้มค่ามากเลยทำเสร็จครั้งเดียวเราก็ได้
นะฮะคุ้มค่าครับ ใช่เป็นเป็นตัวเราฮะเป็นตัวเรา
เราก็จะกลายเป็นสาวที่แบบว่าหน้าแบบว่าน่ารักน่าเอ็นดู
แล้วก็หน้าหน้าหวานเราไม่ได้
<laughs> ค่ะ
มาแถมแบบนิดๆยิ้มยิ้ม
ตัวยาใช่ไหมคะที่คุณหมอว่า
อ่า เราให้เซตใหญ่เลยนะครับ
ขอดูหน่อยค่ะมีอะไรบ้าง
เราให้เซตใหญ่เลยฮะเราให้เซตใหญ่เลยครับไอ้ตัวเขียวเนี่ยเราให้สองถุงเลยนะฮะ
ค่ะ อืม นี่คือยาที่ต้องทานเป็นประจำ
ใช่อยากให้ใช้เป็นประจำดูแลในการกระตุ้นผิวในการให้อาหารกับืผิวให้อาหารกับสุขภาพพวกนี้ขึ้นมาให้ได้
อ ม นี่ก็ได้ทั้งร่างเลยเนาะ
นะครับ เกือบหมื่นนะชุดนี้
โอ้โห
หมอให้เลยนะสามหมื่นสองนี่หมอให้ไม่ได้
อืม
มาแบบ sample ถูกๆไม่ใช่นะ
ค่ะ
นี่คือเซตที่ใช้จริง
นอกจากยาแล้วมีอะไรที่คุณหมอให้ด้วย
เนี่ยทั้งหมดนี้เลยฮะก็มีตัว ดี พี เอช เอ
คืออะไรคะ
ดี พี เอชเอ คือตัวกลางคืนฮะทาชั่วโมงหนึ่งกระตุ้นผิวให้คอลลาเจนมันขึ้นมา
ค่ะ อืมทาหน้า
ถ้าถ้าคนที่ติดตาม Health Plus Channel รายการ Dr.Slim หมอเนี่ย คนโทรเข้ามาในรายการหมอมาชมเลยนะทั้งที่หมอไม่เคยเห็นหน้าเขาเขาโทรมาชมเขา
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มาชม
ไลน์มาบอก
ไลน์มาชม Facebook มาชมว่าหน้าเนี่ยเวลาคอลลาเจนมันหายเป็นไง
คุณหมอบอกว่าเมื่อกี้เบอร์คุณหมอเบอร์คุณหมอ
มาไหมมาแล้วมาเลยมาเต็มเลยใช่ไหม
มาเต็มเลย เดี๋ยวใจเย็นๆรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวจบรายการโทรมาหาคุณหมอ
มา นะฮะ หน้าหน้าจากที่ไม่มีคอลลาเจนมันจะนิ่มๆท่านผู้ชมลองลองตบตัวเองที่บ้านนะฮะ
ค่ะ
ตบตัวเอง
ตบมันจะยุบ
มันจะยุ่ยยุ่ยนิ่มๆอันนี้คือแก่ง่าย
ยุบขึ้นลงตามวัย
แก่ง่ายครับคอลลาเจนมันหายหมดแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วพอใช้ไปสักสามเดือนมันเด้งขึ้น เขาจะเขาท่านผู้ชมจะแซวว่าหน้าหนาขึ้น
จิ้มแล้วผมขึ้น
หน้าหนาขึ้น
คือจริงๆมันมีคอลลาเจนมากขึ้นมันมาแล
คอลลาเจนมันมาเกาะขึ้นเขาเขาก็โทร้มาแซวหมอในรายการนะฮะมีมีบ่อยครับก็คือคอลลาเจนมันมาสามเดือนนะมันมันขึ้นจริงๆโดยที่เราไม่ต้องไปเลเซอร์เราไม่ต้องเสียเงินถ้าซื้อก็
ว ค่ะ อืม
เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ครับชุดใหญ่
แต่วันนี้แถมฟรีให้
แถมฟรีให้ครับ
โอ้โหคุ้มมากอะอิจฉาคุณผู้ชมเหลือเกิน
แถมฟรีให้ครับคุ้มครับ คุ้มมากครับ
รีบกันหน่อยละกันค่ะอาโปย้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นเบอร์ไหนก็ได้ค่ะทีมงานของเรานะคะก็สามารถให้ข้อมูลร่วมพูดคุยแล้วก็ที่สำคัญจองคิวให้ได้ก่อนไปพบคุณหมอที่คลินิกเพราะว่ารับแค่วันละสามท่าน
ครับ ยากนิดนึง
ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สอง ถึง สาม ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะคุณหมอพงศธรที่มาพูดคุยถึงศาสตร์ฝังเข็มแล้วก็ทำให้ใครหลายคนมีความหวังที่จะมีรูปหน้าที่ดูหวานและก็อ่อนเยาว์ขึ้นด้วย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ทั้งปัวและคุณหมอต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสัปดาห์หน้าวันพฤหัสนะคะจะมาเจอกับคุณหมอพงศธรอย่างแน่นอนแต่เรื่องราวอะไรต้องติดตามสำหรับวันจันทร์นี้ค่ะเราอยู่กับ Club Beauty เวลาเดิมเช่นเดิมที่ช่องแห่งนี้ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
H plus channel.
H plus Channel.
รายการสุขภาพดีมีได้ทุกวันกับ Max Life
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเคยได้ยินเรื่องของพืชธรรมชาติชนิดหนึ่งไหมคะ ที่มีผู้รู้บางท่านเนี่ยนะคะ เปรียบเอาไว้ว่าเสมือนเป็นยาอายุวัฒนะแห่งยุคเลยทีเดียวค่ะ พืชที่ว่าก็คือสาหร่ายเกลียวทองขวดนี้นั่นเองค่ะ พูดถึงสาหร่ายเกลียวทองเนี่ยนะคะ สอนเคยได้ยินเรื่องของประโยชน์ของเขามานานแล้วค่ะ ว่ามีประโยชน์แล้วก็ดีมากๆ แต่ว่าดีแค่ไหนดียังไงและดีเพราะอะไรนะคะ เราลองไปฟังบทพิสูจน์ซึ่งเป็นคำยืนยันจากองค์กรสุขภาพต่างๆ ที่น่าเชื่อถือทั่วโลกกันค่ะ
ไม่มีพืชใดให้คุณค่าหลากหลายเท่าสาหร่ายเกลียวทอง เป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับอนาคต เป็นอาหารเสริมที่ดีไม่มีผลข้างเคียง เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
สอนได้ยินมาว่าตอนนี้ในบ้านเราเนี่ยมีแหล่งผลิตสาหร่ายเกลียวทองที่เป็นฟาร์มขนาดใหญ่และดีที่สุดแห่งหนึ่งในโลกเลยทีเดียวค่ะ เอ๊ะว่าแต่ฟาร์มนี้นี่มันอยู่ที่ไหนนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวสอนจะไปค้นหานะคะ แล้วลงทุนพาคุณผู้ชมบินไปดูด้วยตัวเองกันเลยไปกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยนะคะ เป็นฟาร์มสาหร่ายเกลียวทองที่มีมาตรฐานสูงมากๆค่ะ สะอาดบริสุทธิ์จนกระทั่งกลายเป็นแหล่งโอโซนชั้นดีของจังหวัดเชียงใหม่เลยทีเดียวนะคะอืมแล้วก็ยังเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกด้วยเพราะว่าจำหน่ายไปไกลถึงอเมริกา ยุโรป แล้วก็ญี่ปุ่นเลยทีเดียวหลายประเทศเลยนะคะแหมดีขนาดนี้อยากไปคุยกับเจ้าของฟาร์มจังเลยว่าเขาทำได้ยังไงไปตามหากันเลยดีกว่าค่ะ เออน้องคะพี่จะมาพบเจ้าของฟาร์มที่นี่เข้าไปได้เลยไหมคะ
อ๋อ ยังไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อค่ะค่ะสวัสดีค่ะใช่
เจอแล้วคุณผู้ชมค่ะ คุณเจียมจิตบุญสมนะคะ เจ้าของฟาร์มแห่งนี้ คุณเจียมจิตไม่ใช่เจ้าของฟาร์มอย่างเดียว แต่เป็นผู้ที่ค้นพบสาหร่ายเกลียวทองพันธุ์นี้เป็นคนแรกในประเทศไทยด้วย
ค่ะ
อันนี้มีที่มายังไงคะ
ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยเก้านะคะที่เราพบ
ค่ะ